Story วันนี้นะคะเป็นข่าวใหญ่ในแวดวงการเมืองที่หลายฝ่ายจับตามาต่อเนื่องที่สุดค่ะว่าวันนี้คุณทักษิณชินวัตรนะคะที่รับการพักโทษจะเดินทางกลับถึงบ้านจันทร์ส่องหล้าในเวลาไหนออกมาด้วยรถคันไหนแล้วก็จะมีใครไปรอรับบ้างนะคะโดยคุณอุ๊งอิ๊งนะคะแพทองธารค่ะได้โพสต์ภาพแรกของคุณทักษิณที่อยู่ในบ้านนั่งอยู่ริมสระน้ำแล้วก็มีแคปชั่นอย่างสุดซึ้งเลยนะคะว่าไม่ได้กลับบ้านหลังนี้มาแล้วถึงสิบเจ็ดปีค่ะเราไล่เลียงให้ดูภาพบรรยากาศตอนเช้ากันก่อนนะคะเป็นเวลาที่เอ่อเรียกว่าคุณทักษิณเนี่ยนะคะเดินทางออกจากโรงพยาบาลตำรวจนี่ค่ะมาด้วยรถคันนี้นะคะเป็นฤกษ์ดีหนึ่งในสี่ฤกษ์ที่เกรงกันตั้งแต่เมื่อวานนะหกโมงเก้านาทีค่ะขบวนรถของคุณทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีพร้อมกับลูกสาวสองคนคุณอุ๊งอิ๊งนะคะแพทองธารและคุณเอมพินทองทาออกมาจากชั้นใต้ดินของอาคารในโรงพยาบาลตำรวจเพื่อกลับไปยังบ้านพักบ้านจันทร์ส่องหล้ายังมืดอยู่เลยนะผู้สื่อข่าวก็ตามเก็บภาพตลอดเลยนะคะ
ค่ะ
ก็ออกจากโรงพยาบาลตำรวจไปถึงที่บ้านจันทร์ส่องหล้า หกนาฬิกาสามสิบสามนาทีนี่เป็นจังหวะที่พอจะเก็บภาพได้แล้วก็มองเห็นนะคะว่าอยู่ในรถคันนี้ค่ะ ก็หลังจากที่คุณทักษิณได้รับการพักโทษตามเงื่อนไขของกรมราชทัณฑ์หลังจากถูกจองจำนอกเรือนจำครบหนึ่งร้อยแปดสิบวันเมื่อสักครู่พอจะเห็นนะคะว่าคุณทักษิณเนี่ยสวมเสื้อลายตารางสีเขียวเชื่อกันว่าเป็นสีมงคลประจำวันอาทิตย์ก็ดูฤกษ์ด้วยแล้วก็ดูเรื่องของสีมงคลด้วยแล้วที่เห็นแวบๆเนี่ยพอจะเห็นนะคะว่าที่คอมีการใส่เฝือกแล้วก็ที่แขนด้วยเช่นเดียวกัน
ค่ะ
ก็มาในรถคันนี้นะคะเบนซ์สีดำทะเบียนพสำเภาสบฤษีหนึ่งสี่หนึ่งสี่นั่งมากับคุณอุ๊งอิ๊งด้วยเนี่ยนะคะ มีคุณทักษิณเนี่ยจะนั่งอยู่ฝั่งซ้ายคุณอุ๊งอิ๊งนั่งฝั่งขวาแล้วก็มีคุณเอมนั่งอยู่ด้านหลังสังเกตสีหน้าค่ะคุณผู้ชมก็เรียบเฉยนะจังหวะนี้เปิดหน้าและจะมีบางช่วงที่ถ่ายมาแล้วจะเห็นว่ายังปิดแมสอยู่
อืม ค่ะ
นะคะและการกลับเข้าบ้านจันทร์ส่องหล้าครั้งนี้เป็นครั้งแรกในรอบสิบเจ็ดปีคือนับไปตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ที่เดินทางออกนอกประเทศไปค่ะ
ค่ะ เราไปดูไทม์ไลน์การพักโทษก่อนที่คุณทักษิณได้กลับบ้านนะคะก็มีการเตรียมต้อนรับและความเคลื่อนไหวเกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์เริ่มจากเวลา ห้าโมงเย็นค่ะครอบครัวเอาป้ายมาติดหน้าบ้านจันทร์ส่องหล้านะคะว่าต้อนรับกลับบ้านที่มีหลานๆเนี่ยมาช่วยกันติด
ค่ะ
เป็นป้ายสีขาวแล้วก็บอกว่า Welcome Home นะคะ
อืม
เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีค่ะสุชาติธาดาธำรงเวชก็เดินออกมารอหน้าบ้านจันทร์ส่องหล้านะคะเวลา ห้าทุ่มสิบเจ็ดนาทีตำรวจปิดประตูทางเข้าโรงพยาบาลตำรวจ เวลา ห้าทุ่มสี่สิบห้านาทีกลุ่มผู้ชุมนุมคปท.ปักหลักอยู่ที่บริเวณหน้าโรงพยาบาลตำรวจ แล้วก็เวลาเที่ยงคืนยี่สิบนาทีสื่อมวลชนก็ปักหลักรอทำข่าวกันอยู่ เวลาตีสี่สี่สิบนาทีนะคะคุณอุ๊งอิ๊งนั่งรถทะเบียนขอไข่จอจานเก้าเก้าห้าออกจากบ้านจันทร์ส่องหล้า แล้วก็จะมีจังหวะสำคัญก็คือเวลาตีห้าหกนาทีคุณอุ๊งอิ๊งถึงโรงพยาบาลตำรวจคือวินาทีนี้สำคัญนะคะเพราะว่าตอนแรกเนี่ยเหมือนคุณอุ๊งอิ๊งนั่งมาขอไข่จอจานเก้าเก้าห้าใช่ไหมคะจังหวะนั้นเนี่ยนักข่าวก็คิดว่าอ๋อ คุณทักษิณน่าจะเดินทางออกกับรถคันนี้ด้วยเดี๋ยวเราจะมีภาพให้ดูนะคะแต่ว่าสุดท้ายอาจจะมีการสับขาหลอกด้วยไล่ตามนี้นะคะเวลาตีห้าหกนาทีที่คุณอุ๊งอิ๊งถึงหลังจากนั้นไม่นานค่ะหกโมงเก้านาทีทั้งคุณทักษิณคุณอุ๊งอิ๊งแล้วก็คุณเอมนั่งรถทะเบียนพสำเภาสคศลาหนึ่งสี่หนึ่งสี่ออกจากโรงพยาบาลตำรวจ
อืม
หกโมงสี่สิบห้านาทีคปท.ยุติการชุมนุมนะคะหกโมงสามสิบสามนาทีรถของนายทักษิณถึงบ้านจันทร์ส่องหล้า เวลาเจ็ดโมงคนในบ้านออกมาแกะป้ายกลับเข้าบ้านและเวลา เก้านาฬิกาสี่สิบเก้านาทีคุณหญิงพจมานค่ะนั่งรถทะเบียนแปดกไก่ต่อเต่าสี่ห้ามาที่บ้านจันทร์ส่องหล้านะคะ
ค่ะทีนี้ความยากเนี่ยมันจะอยู่ที่ว่าจังหวะที่ผู้สื่อข่าวรอมันมีรถออกมาพร้อมๆกันสามคันแล้วคันไหนล่ะที่เป็นคันที่คุณทักษิณนั่งคันนี้เนี่ยจะเป็นรถตู้บรอนเทาเป็นรถประจำตัวของคุณอุ๊งอิ๊งที่ใช้บ่อยๆขอไข่จอจานเก้าเก้าห้าใช่ไหมคะที่ออกมาจากบ้านจันทร์ส่องหล้าแล้วก็คันนี้เหมือนกันเป็น Fortuner ดำที่ออกมาจากบ้านเหมือนกันนะคะพอสำเภาสพสสลานะคะหนึ่งสี่หนึ่งสี่อ่าก็อ่าคันที่หนึ่งมาคันที่สองมาแล้วไม่พอไม่ได้มีแค่สองคันนี้ค่ะคุณผู้ชม
ค่ะ
จะมีรถอีกคันหนึ่งเดี๋ยวจะเห็นนะคะว่านักข่าวก็พยายามส่องพยายามดูว่าท้ายที่สุดแล้วจะเป็นคันไหนที่คุณทักษิณนั่งออกมานี่อีกคันหนึ่งนะคะเป็นรถตู้ของกรมราชทัณฑ์ซึ่งตอนแรกคิดว่าจะเป็นคันนี้เพราะว่าวิ่งวนขึ้นไป
อ่า
บนอาคารเหมือนจะไปรับลงมาหรือเปล่าวนอยู่หลายรอบอยู่
ค่ะ คือคนก็มองว่ารถของราชทัณฑ์เนี่ยวนไปวนมาน่าจะเป็นรถตู้ซึ่งเป็นตัวหลอกนะคะเพราะว่ามีรถเลี้ยวไปทางขวาสามคันตอนแรกคนก็ตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะไปทางขวาหรือเปล่าแต่ว่าคันจริงเนี่ย
ค่ะ ใช่ ค่ะ อ่านี่นะคะ
นี่ไปทางซ้ายนะคะ
ใช่อันนี้ตอนขาเข้าคันนี้ก่อนนะก็คิดว่าคันแรกนี้ไหมไม่ใช่รถตู้บรอนเทานี้ไม่ใช่
อืม
คันที่สองก็ยังไม่ใช่และนี่ค่ะคันที่สามนะคะตามมาเป็น Fortuner
อ่า
อ่า
ตอนนั้นทุกคนยังไม่รู้ว่าคุณทักษิณนั่งคันไหน
ใช่ โอ้โหกรูกันเข้าไป
ก็เลยวิ่งตามไปนะคะอยากได้ภาพว่าตกลงนั่งคันไหนกันแน่
อ๋อ ค่ะ
นี่นะคะวิ่งตามกันใหญ่เลยนะคะ อ่ะแต่สุดท้ายสามคันนี้ ไม่มีใช่ไหมคะ
นี่และนี่ค่ะของจริง
ของจริงเลี้ยวมาอีกทาง
ใช่เป็นรถเบนซ์คันนี้นะคะพอสำเภาสศาลาหนึ่งสี่หนึ่งสี่ สามคันเมื่อกี้เลี้ยวขวาใช่ไหมแต่คันนี้เลี้ยวซ้ายผู้สื่อข่าวก็จากที่วิ่งไปขวาก็วิ่งกลับมากันหมดเลย
ค่ะ เออวันนี้ได้
มาตามคันนี้
ได้ออกกำลังกายกันนะคะ
ค่ะและเห็นภาพชัดเจนตอนแรกเราคิดว่าอาจจะต้องปิดม่านไหมถ้าไม่อยากให้เห็นไม่อยากให้เก็บภาพแต่ว่ามีจังหวะเปิดม่าน
อ่า
เห็นชัดเจนว่าคุณทักษิณเนี่ยสวมเฝือกที่คอแล้วก็มีที่แขนด้วย
ใช่
นี่
คือคนก็ตั้งข้อสังเกตว่าเออถ้าเกิดว่าอยากปิดบังจริงๆก็ปิดม่านก็ได้นะ
ค่ะ
ใช่ไหมคะเพราะว่ารถตู้ก็มีม่านแต่ว่าอันนี้เจตนาไม่ปิดม่านอาจจะอยากให้ คนเห็นกันไปเลยว่ามีการออกจากโรงพยาบาลจริงมีการปรากฏตัวจริง
หรือเปล่าเพราะว่าก็ผิดทางไปแล้วทีนึงนะ
ค่ะ
วิ่งกลับมาแล้วก็ยังมีจังหวะที่เก็บภาพทันอยู่ได้เห็นว่าคุณทักษิณนั่งอยู่ตำแหน่งนี้ในรถจริงๆคันนี้จริงๆแล้วก็วิ่งตามกันไปเก็บภาพกันไปตอนออกจากโรงพยาบาลตำรวจนะคะจนกระทั่งกลับไปถึงที่บ้านจันทร์ส่องหล้าค่ะ
ค่ะขณะที่นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังค่ะให้สัมภาษณ์ระหว่างลงพื้นที่ภาคอีสานวันที่สองที่สกลนครถึงการพักโทษของนายทักษิณแล้วก็กลับไปที่บ้านจันทร์ส่องหล้า บอกว่ายังไม่ได้โทรศัพท์ไปแสดงความยินดีกับนางสาวแพทองธารหลังจากที่นายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีได้รับการพักโทษเนื่องจากว่าวันนี้ท่านนายกบอกภารกิจเยอะเหลือเกินรัดตัวเจ็ดหมายนะคะแต่เชื่อว่าใจถึงอยู่แล้วในฐานะที่ตัวเองก็เป็นพ่อขอแสดงความยินดีที่ได้เจอลูกและไม่ได้อยู่กับครอบครัวเป็นเวลานานส่วนที่หลายคนมองว่าศูนย์กลางบริหารจะเปลี่ยนจากทำเนียบรัฐบาลไปเป็นที่บ้านจันทร์ส่องหล้าไหมนั้นท่านนายกรัฐมนตรีก็บอกว่าความเห็นต่างก็เป็นเรื่องธรรมดาในสังคมวันนี้บ้านเมืองต้องเดินไปข้างหน้าค่ะแล้วก็ขอว่าอย่าดราม่าว่ามีนายกสองคนเพราะว่ารัฐธรรมนูญกำหนดว่าประเทศไทยมีนายกรัฐมนตรีแค่คนเดียวค่ะ
ผมเชื่อว่าถ้าเกิดท่านอดีตนายกทักษิณพร้อมแล้วก็อยากให้คำแนะนำผมเชื่อว่า ไม่มีใครในรัฐบาลนี้ไม่ไม่อยากจะรับคำแนะนำจากท่านท่านอนุทินเองก็เคยทำงานร่วมกันมาก่อน นะครับกับท่านเองก็รู้ก็รู้อยู่แล้วว่าท่านมีความปรารถนาดีกับบ้านเมือง นะครับแล้วก็ประสบการณ์ที่ท่านสะสมมาระหว่างที่อยู่เมืองนอกนะครับเราก็เข้ามาสู่กระบวนการกฎหมายที่ต้องเย็นต้องเน้นย้ำว่าถูกต้อง นะครับตรงนี้ก็อย่ามาดราม่ากันเลยดีกว่าว่ามีนายกกี่คนอะไรยังไงรัฐธรรมนูญไทยก็ระบุแล้วมีนายกอยู่คนเดียว มีคนเดียวก็คือก็คือผมนี่แหละครับ
ส่วนความเคลื่อนไหวภายในบ้านจันทร์ส่องหล้าค่ะทางคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารนะคะโพสต์ภาพแรกของคุณทักษิณหลังกลับบ้านจะเป็นภาพที่คุณทักษิณเนี่ยนั่งอยู่ริมสระน้ำค่ะในชุดเดิมเลยชุดที่ใส่กลับมาจากโรงพยาบาลมีข้อความบอกนะคะว่าหลังไม่ได้เจออากาศและแดดข้างนอกมาหนึ่งร้อยแปดสิบวันและไม่ได้กลับบ้านหลังนี้มาสิบเจ็ดปีพ่อก็ออกมานั่งข้างนอกแบบนี้นั่งอยู่สักพักเลยค่ะก็เป็นข้อความที่ลูกเขียนถึงเนี่ยนะคะ ส่วนบนโลกออนไลน์ค่ะนอกจากนักการเมืองที่โพสต์ยินดีต้อนรับคุณทักษิณกลับบ้านแล้วใน X หรือว่า Twitter เนี่ยนะคะชาวเน็ตเขาติด แฮชแท็ก ทักษิณคือมี แฮชแท็ก นี้เนี่ยติดเทรนด์เลยนะคะหลายคนเนี่ยถามเหมือนกับมีคำถาม ทิ้งไว้ด้วยว่าทำไมป่วยแล้วต้องดามคอหรือว่าแขนหักด้วยคือถ้าเราดูจากส่วนที่มีการ
อ่า ค่ะ
ใส่เฝือกไว้เนี่ยก็จะสงสัยว่าตกลงแล้ว มีอาการป่วยหรือว่าเจ็บตรงไหนบ้างเนี่ยนะคะ ก็มีหลากหลายความคิดเห็นค่ะนี่เป็นโพสต์นะคะที่ในโลกโซเชียลแล้วก็มีโพสต์ของคุณอุ้งอิงเนี่ยแหละค่ะชัดเจนว่าโพสต์ภาพที่อยู่ริมสระน้ำของคุณพ่อแบบนี้ค่ะ แล้ววันนี้ก็มีความคิดเห็นจากประชาชนนะคะ อย่างคุณอมรเดชโพสุข แล้วก็ลุงนุชค่ะ เป็นผู้ประกอบการขับรถแท็กซี่ บอกว่าเห็นด้วยกับการพักโทษนะคะ เพราะว่าก็อายุเยอะแล้ว ที่ผ่านมาก็ถือว่าคุณทักษิณทำคุณงามความดีให้กับประเทศระดับหนึ่ง เรื่องที่ผิดเนี่ยก็ว่าไปตามกฎหมาย แล้วก็มีมุมมองที่ว่าอยากให้มาช่วยเป็นที่ปรึกษา เพราะว่ามองว่าคุณทักษิณเนี่ยค้าขายเก่งนะคะ อย่างถ้ารัฐบาลไม่เข้าใจอะไรตรงไหน คุณทักษิณสามารถชี้แนะได้ ก็เป็นหน้าที่พลเมืองไทยที่สามารถแสดงออกความคิดเห็นได้ ยินดีค่ะที่คุณทักษิณเนี่ยออกมา แล้วก็หวังว่าอยากให้คุณทักษิณมาช่วยรัฐบาลในเรื่องของเศรษฐกิจให้ดีขึ้น ช่วยเรื่องปากท้องของประชาชนด้วยค่ะ
ค่ะ